สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเปิดหนังสือเล่มเดิมนะคะ หนังสือที่คุณครูว่าหนังสืออะไรเอ่ย จำคุณครูได้หรือยัง แล้วเปิดหนังสือเล่มถูกหรือยัง วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆทำหน้านี้นะคะ หน้ากลมๆเนี่ย ในวงกลมนี้มาอ่านคำสั่งพร้อมกันนะคะ เอาอ่านตามคุณครูสัตว์น้ำ วาดภาพระบายสี ต่อเติมรูปเรขาคณิตเป็นภาพสัตว์น้ำ และเล่าเรื่องจากภาพ เอาเด็กๆ ลองวาดนะคะ ลองวาดต่อเติมจากภาพนี้ แล้วหนูก็เล่าเรื่องให้คุณครูฟังนะคะ จะเล่าเรื่องอะไร เนี่ยคุณครูวาดภาพอะไรเอ่ย อันนี้เป็นปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกเป็นสัตว์น้ำ น้ำจืดหรือน้ำเค็มคะ ปลาหมึกจะอยู่ในทะเล เป็นสัตว์น้ำเค็มนะคะ ส่วนปลาทั่วไปออกดูรูปนี้ อันนี้ปลาอะไร ดูแล้วก็เหมือนปลาทองเลย ปลาทองเป็นสัตว์น้ำจืดนะคะ อันนี้เป็นสัตว์น้ำจืด อันนี้สัตว์น้ำเค็ม เด็กๆลองต่อเติมแล้ววาดให้สวยงามนะคะ แล้วก็เล่าเรื่องสักเรื่องมาให้คุณครูส่ง YouTube ส่งวิดีโอมาให้ดูนะคะ ว่าหนูวาดรูปอะไร และลองเล่าดูว่าหนูจะเอาเรื่องอะไร หนูก็เล่าเรื่อง อันนี้ปลาหมึกเป็นสัตว์น้ำเค็ม ปลาหมึกแสนสวยของหนู ชื่อว่าน้องอะไร หนูก็ตั้งชื่อไปนะคะ แล้วปลาหมึกของหนูตามจินตนาการ ปลาหมึกทั่วไปมันจะเป็นสีดำแต่หนูชอบสีชมพู หนูก็เลยตั้งชื่อน้องว่าน้องชมพู อย่างนี้ก็ได้นะคะ เด็กๆลองเล่ามานะคะ จินตนาการมาว่าหนูอยากวาดอะไร เอาปลาน้ำจืดหรือน้ำเค็ม เด็กๆลองเล่ามาให้คุณครูฟังนะคะ แล้วเล่ามาให้คุณครูดูว่าหนูจะเอาภาพอะไรแล้วก็เล่าเรื่องมานะคะ วันนี้คุณครูพอแค่นี้ก่อนนะคะ เด็กๆจินตนาการได้ไหม คิดมานะคะว่าหนูจะวาดอะไรมา แล้วก็เล่าเรื่องอะไรให้เพื่อนๆดูเพื่อนๆฟัง ส่งมาในกลุ่มนะคะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย